พี่นัทช่วยอธิบายให้เราฟังคร่าวๆนิดนึงก็ได้ครับว่า
ครับ
พอมี plan อะไรบ้างไหมที่พี่นัทได้เตรียมเอาไว้ให้ partner ในอนาคตต่อๆไปเลยครับเหมือนกับว่ามีงานอะไรบ้างที่มันแบบเหมือนแบบทำให้เขาทำงานกันง่ายขึ้นไหมหรือว่าเอาเขามาเจอกันอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม คือระดับแรกก็คือในเรื่องของการ ดูหน้าบ้านเนาะก็คือเว็บไซต์
ครับ
smart website ของ Lion Mall อันหนึ่งที่สองก็ในเรื่องของแอป
อืมครับ
mobile
ครับผม
เราต้องพัฒนาตั้งแต่เว็บไซต์ก่อนถึงจะพัฒนาเป็นแอป
ครับ
mobile
คำว่า smart website เนี่ยแปลว่ายังไงมันต้อง special กว่าเว็บไซต์ทั่วไปอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
งั้นเรา
ครับผม
ผมขอให้อธิบายนิดนึง
โอเค
อย่างน้อยให้เขาพอได้เห็นภาพกันว่าวิ smart website คืออะไร
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยครับ
smart website ก็คือเว็บไซต์ที่พิเศษกว่าเว็บไซต์ทั่วไปหนึ่งก็
ครับ ครับ
จุดขายของ Lion Mall เนี่ย
ครับ
นะครับมีหลักๆก็คือในเรื่องของ AEC ซึ่ง AEC นี่เราทำมา10
ครับ
ปีแล้ว ก็แค่เปลี่ยนสวิตช์ในการที่จะต้องทำธุรกิจเป็นแบบซิงเกิลมาเป็นแบบ
ครับ
network อยู่แล้วนะครับอันที่
ครับผม
1 อันที่2 smart website ช่วยอะไรเราได้มั่ง สื่อสารการสื่อสารคืออะไรที่สำคัญที่สุดคือภาษา
ครับ
ซึ่ง smart website เราสามารถคลิกเข้าไปในธงชาติได้เลยว่า you จะคุยเป็นภาษาอะไร ซึ่งพูดง่ายๆเราว่า เราจะคุยกับคนเมียนมาอย่างเงี้ย เราก็แค่ส่งลิงก์ไปให้เขา
ครับผม
แน่นอนมันจะเป็นภาษาไทยไป
ครับ
แต่ถ้าเขาเห็น ธงชาติของเมียนมาเขาก็จิ้มเข้าได้เลยว่า
ครับ
จิ้มปุ๊บทุกอย่างแปลเป็นภาษาเมียนมาหมด
อืมครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็จะอยู่ในโลก ของ network หมด สามารถเชื่อมลิงก์ได้ทุกทุกจุดที่เขาอยากได้
ครับ
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ smart website นี่สามารถช่วย partner ในการทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น
อืมครับ
นะครับผม ซึ่งบางที partner อาจจะไม่รู้จัก คนเมียนมาด้วยซ้ำแต่คนเมียนมาคนนั้นได้รับ
ครับผม
ลิงก์ก็สามารถที่จะสมัครใน smart website แล้วก็ลิงก์ ในการบริหารเป็น network ได้เลย
อืมครับผม
นะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ ทางด้านของ partner ได้มีโอกาสได้ขยายธุรกิจได้
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ ระบบของ Lion Mall เป็นระบบพัฒนาร่วมกันกับบริษัทก็คือระบบหนึ่งก็คือ เขาเรียก One Code ก็คือโค้ดเดียวสามารถได้ใช้ได้ทั่วโลก
ครับ
ดังนั้นนี่คือระบบของ
อืม
Lion Mall เนี่ยมันมีความหอมหวานในจุดที่ว่า ใครมาก่อนเนี่ยค่อนข้างจะได้โอกาสมากกว่า
ครับ
ผมไม่ได้ย้ำว่าใครมาก่อนจะได้เปรียบกว่านะฮะแต่มีโอกาสมากกว่า
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่าว่าคนที่มาก่อนบางคนก็ไม่เข้าใจเขาไม่ถึง ก็อาจจะ
ครับ
ทำความผิดพลาด หรือว่าเขาไม่ใช่ความผิดพลาดคืออาจจะไม่เข้าใจในระบบเรา
ครับ
แต่บางคนที่มาทีหลังอาจจะเข้าใจก็ใส่มันเต็มร้อยก็ตอบมาร้อยอะ
อืม ครับ
มาร้อยไปร้อย
ครับผม
มา20ก็ไป20เหมือนกันครับ
อืม แล้วก็พอ ตัว smart website เราเสร็จแล้วเนี่ยครับก็อนาคตมันก็จะถูกถ่ายโอนข้อมูลไปเป็น web app ต่อ
ถูกต้องฮะ
ซึ่งก็คือเป็นsmart website ในรูปแบบที่มันอยู่ในโทรศัพท์ต่อในอนาคตใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่เราก็จะมี
ครับผม
Lion Mall อยู่ใน โทรศัพท์ของเราเนาะ
อืม
แล้วก็อยู่ในโลกใช
การใช้งานก็จะสะดวกสบายขึ้นง่าย่ขึ้นสามารถกดแอปได้เลยอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วใน smart website ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยยังสามารถมีหลาย
ครับ
คือพูดในโปรแกรมก็จะมี รูปแบบของการ นอกเหนือจากการทำธุรกิจ
ครับ
network
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมจะขอปิดเป็นไว้ก่อน
เอาไว้ในพูดในอนาคตเป็นเฟสต่อๆไป
เพราะว่าคนในคตว่าเดี๋ยวเล่าทั้งหมดเดี๋ยวเราจะไม่มีเรื่องเล่ากันนะเบส
ครับผมอาจจะเป็น ฟังก์ชัน1 2 3 4 5ในอนาคตในแอป
ให้
อะไรอย่างนี้
เพื่อนๆได้ตื่นเต้น
ครับผม
นะครับผม
ดีครับ